เมืองต่อไปก็คือเมือง Moscow นะคะทุกคน แต่ตัวละครที่ฟังเลือกเล่นน่ะก็คือตัวนี้มันจะเป็นเหมือนคนถือแผนที่อ่ะ ฟังไม่มั่นใจว่าคนถือแผนที่อ่ะจะมี skill พิเศษอะไรหรือเปล่า ใครรู้ช่วยบอกฟังหน่อยนะ
Too quiet.
We should never have come into the city.
โอ้โห
Let's grab what we can and get out.
ทำไมมัน ดูแรเทตรงเป๊ะอย่าง นี้เนี่ย
Find food. Anything. Oh, this is the end.
แต่ถนนเต็มไปด้วยแบบหิมะ แล้วก็ซากซอมบี้ ซากรถยนต์ ว้าว
If we are quiet, they won't notice us.
ไป
Listen.
เนี่ยเสียงเฮลิคอปเตอร์เนี่ย
The helicopter.
โอเค เราเอ้ย สัตว์กอดเปิดก่อนได้เปรียบแก๊งซอมบี้ ด้านบนเป็นเฮลิคอปเตอร์บินลาดตระเวนอยู่นะคะทุกคน ว้าว เราเหมือนจะต้องหลบ ซอมบี้
The Zeds will be all over them.
โอ้ย
They're dead either way.
โอเค เอ๊ะ อันนี้เป็นปืนนะ ปะ เราต้อง
We have to help them.
ไปข้าง หน้าก่อนนะคะทุกคนฟังหาทางแป๊บนึง
The road is blocked. Museum is the quickest way through.
โอ้ย น้ำแข็งเต็มอ่ะ เดินออกซอกนี้ไปก่อน ว้าว มันบอกว่าให้เราเลี้ยวไปทางนี้ โอ้ย หนาวอะแค่เห็นก็หนาวแล้วอะหิมะแบบเกาะเป็นแผ่นๆเลยอะ
Come on, let's go.
อันนี้คือเครื่องกระสุนนะ เอ๊ะ เสียงซอมบี้ อันนี้เป็นเครื่องกระสุนนะคะทุกคนเก็บก่อน ว้าว ซอมบี้มายิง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  โอเค แป๊บหนึ่งนะโอ้ย แค่พูดแค่หอบอะควันก็ออกปากแล้วอะ
Hello?
ว้าว
Do you read me? We're on our way to your crash site.
โอเค ยิง โอเค เราต้องเลี้ยวไปทางนี้ ยิง โอเค ยิงก่อน เฮ้ยเจอซอมบี้จับก่อน
Rat food now.
บ้าเอ้ย โอเค ไป
Let's regroup and keep moving.
ยิง โอเค ว้าว เกือบไม่รอด อ่ะ เจ็บ ว้าว มันต้องกดให้ประตูบานเลื่อนมันม้วนขึ้นนะคะทุกคน โอเค
We move as a team.
มันเปิดแล้ว ไป เราไปเฟสต่อไปกันค่ะทุกคน หูเข้ามาด้านในแล้วอะ ว้าวเจอซอมบี้นอนอยู่ โอเค เราขึ้นไปด้านบนก่อน เอ้ย ไปกัน เดี๋ยวมองก่อนนะ บันไดฝั่งนี้กั้นหรือเปล่า ว้าว อ๋อไม่กั้นขึ้นได้ โอเค
They won't last long.
เราต้องกดเปิดประตูนี้ต่อตึ๊ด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 
We move as a team.
ฮะ เปิดแล้ว ยิงยิง โอเค เหมือนที่จัดแสดงโชว์ภาพเขียนเลยอะทุกคน คือแบบมีทั้งภาพเขียนแล้วก็งานอาร์ตอะ กบลูกตกเต็มอะ
Look at these paintings.
I visited this gallery as a boy.
โอเค
We don't have time for this.
เดี๋ยวนะ ยิง
Creeper down!
โอเค โว้ว ซัดซัด เออไม่ต้องฟื้นขึ้นมาซัดซัดไปโอเค มันก็แห่ ใส่เรา ยิง โอเค ยิงยิง โอ เค เก็บของ ยิงยิง ยิงไป มีสองนะ สงสัยอยากเสพงานภาพเขียน โอเค มาแล้ว โอเค ยิง มันได้ไม่ต้องฝืนมาต้องเปียโนโอ้ มีเหมือน คนใส่ชุด PPE เลยอะ
Gas pack down.
ปะโหการ์ดเขียวๆ ขึ้นมาด้วยอะ ว้าวเอ๊ะ เอ้ยระวัง
Watch your fire! Mudak!
เก็บเครื่องระเบิดก่อนนะคะทุกคน เนี่ย เรากดประตูผ่านตรงนี้ ซัดมันจะไม่ต้อง ฟื้น
Let's regroup and keep moving.
โอเค กดกัน โอเค อันนี้เครื่องระเบิดเก็บไม่ได้ไปกัน เรามาอีกโซนหนึ่งแล้วว้าว สัตว์ไปแล้วหนึ่งโต มีปืนกลด้วยเอ้ยเก็บ เฮ้
Very nice.
แบกปืนกล ทรงอำนาจ ที่กดประตูมันอยู่ ใกล้ๆตรงนี้นี่เอง
All right.
โอเค
Door's locked. The code's on the wall.
ตรงนี้5696โอ เค
I'm going to try the code.
มันเหมือนว่าเขียนรหัสคีย์ไว้นะคะทุกคน
Oh, Christ.
เราต้องหาคีย์ การ์ดก่อนน่ะ
What did you do?
The code worked, but it says zone faults.
ว้าว
It's locked down for 2 minutes.
มันดังแล้วอะ แต่มันมีรหัสนะโอ้โหซอมบี้มา
Here they come.
ว้าว
Must be Zeke.
สงสัยมันอยากกินระเบิด
We'll need to shut off the active sensors.
โลกที่หนึ่งไป โลกที่สอง ยิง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  เฮ้ ว้าวยิง ใส่กระสุน มีปืนกลอยู่ด้านหลัง เดี๋ยวนะ อันเนี้ยบาซูก้าเลย จุกจุก ไป สอง สองแล้วยิง ตุ้มเลยเละ เละบอกเลย
Very nice.
ปืนกลนี่ก็มันกว่า ไป ยิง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 
Rest in peace.
ยิง ยิงยิงยิง อัดมันลงไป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 
Find the sensor control panel.
ซัด ว้าว เรียบร้อยมันขึ้นเครื่องหมายถูกแล้ว
That's it. All clear.
ว้าย เอ้ยเราถอยก่อน โหมันตึกตึกตึกแล้วอะเราน่าจะโดนเชื้อ ติดเชื้อซอมบี้ มันบอกว่าเราต้องมีคีย์การ์ดอะสัญญาณหวอดัง แล้
The code worked, but
ว เป็นสัญญาณ
it says zone fault.
เตือนว่าแก๊งซอมบี้จับ
It's locked down for 2 minutes.
มา เหมือนไซเรนเตือนอะ
Stick together.
ไอ้มันมาแล้วว้าว
Must be Zeke.
ว้าว
We'll need to shut off the active sensors.
ถ้าไม่ดีปาระเบิดไปหรือยิงปืนระเบิดแบบนี้
Today is a good day.
หนึ่งจก หนึ่งอกไป
Take them out!
หาที่สกัดแป๊บ วิ่งวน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 แป๊บนึง โอเค สกัดโอเคสกัดจบเด โอเค ซัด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 ไม่ต้องขึ้น
Rest in peace.
เก็บปืนกล โอเค เราไปซัดปืนกลกันดีกว่าจ้า มันขึ้นเครื่องหมายถูก แล้วแสดง
That's it.
ว่าเราไปต่อได้แล้วนะคะทุกคน
All clear.
โอเค ว้าวแต่เราต้องกำจัดแก๊งซอมบี้ wave นี้ก่อนนะ นี่มันมาอีกแล้วมาเป็น wave เลย
Gas back down.
อ้าว เสียงไซเรนอะ มันเงียบไปแล้ว อ๋อ ไป เฮ้ ตายแล้ว เฮ้ย มันไม่ได้เงียบมันก็ยังดังอยู่แหละแต่ว่าตอนนี้เราไปต่อได้แล้วไปกัน นึกว่าเสียงมันเงียบไปแล้วแต่ว่ามันยังดังอยู่มันไปได้แล้วทุกคน ไปกดตึ๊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 ด
We move as a team.
โอเค เราสามารถเปลี่ยนปืนได้นะ ถ้าเราจะ เปลี่ยนโอเคไป
This will definitely help.
มันเป็นเหมือนเสียงสัญญาณเตือนภัยเราต้องเลี้ยวไปทางนี้ ถูกแล้ว
Sensor panel, in here!
ว้าว เหมือนอ๋อมันที่เดิมเลยอ่ะอ๋อเราต้องไปเข้าอีกประตูนึงเจอแล้ว ตรงนี้
Sensor powered down, but it triggered another lockout.
โอเค ระหว่างรอประตูเปิดก็ นัวแก๊งซอมบี้ไป ก่อน
This is it!
โอเค ไป โอเค
I'm reloading!
เก็บ ว้าว ปาระเบิด ไปน้อยหน่าลูกหนึ่ง
Grenade going out!
That screamer!
ไป
Today is a good day.
ซัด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 ใส่กระสุน ไอ้ ทำไมตัวนี้มันติดไปอ๋อมันมาพร้อมระเบิดในตัว โอ้ยแกไข่เน่าแกตำตามาเต็ม ไปไอ้ เราโดนสกรรมฟันฟันแทงแทงอย่า ไปไปเอื้อถีบฟัน ยิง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 ไป ไอตัวส่งเสียงมันอยู่ปีกนี้นี่เอง มันมีตัวแหกปากอยู่นะคะทุกคน ไอ โอ้ยด้านหลัง แป๊บนึงรักษาแผลแป๊บโอเค สะกิดแง้วแง้วอยากตายใช่ไหม อยากตายก็ไม่บอก ไป มันจะมี ตัวส่งเสียงอยู่หลังฉากอะทุกคน
Shut down the sensor!
มันเป็นตัวส่งเสียงแบบเรียกซอมบี้มา โอ้ยมาเป็นเวฟเลย
Reloading!
ไป เฮ้เก็บ เอ้ยระวังฟัน
Thank you.
โอ้ยโดนสกรรมแป๊บ ยิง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 
Rest in peace.
ยิงยิง ฟัน เฮ้ ไป สัตว์เป็นปืนก็ได้ ที่ไอ้ตัวส่งเสียงมาอยู่หลังฉากนั่นน่ะทุกคน เราผ่านมาจุดนี้ได้แล้วนะ เดี๋ยว เราต้องเลี้ยวกด
I've killed the sensor, but we are locked out again.
โอเค โอ้ ไป ยิง ฟัน เฮ้ไป ซัดซัดซัด เราว่าเราอ้อมห้องไปจัดการตัวส่งเสียงก่อนดีกว่าไหม มันเหมือนมีประตูอ้อมไปได้นะคะทุกคน ทางด้านซ้ายอ่ะ
Take out this creep!
ทำไมต้องทำแบบนี้ด้วย ไปนะ ตายแน่เลยอะ โอ้ย อีบ้าเอ้ย
Over here!
It's a creep!
ขอบใจ โอ้ยเพื่อนเรายังหิวเลยไม่ขึ้นเลย โอ้ย เฮ้ยเพื่อนเราก็โดน แก๊งซอมบี้
The damn thing's got me!
ลุมอะ
You're going to be okay.
เป็นเพราะเราแท้ๆเลยอะ
Ah, it's got me! Help! Get it off me!
We can't hold them much longer.
โอ้ ย
Turn off the panel!
ตายแน่เลยอะ
Oh, it's got me!
โอ้ย
Someone help! You're going to be okay. Help, I can't get away!
เตรียมตัว
Here they come!
มันมาแล้ว เสียงมาแล้ว เตรียมเตรียมเตรียม ไปให้มันกระจุกกันเยอะๆแล้วยิง ซัด
To take them out!
ซัดปุ๊ก ปุ๊กเลยไงล่ะ ระเบิดพีซี่ไปเลย ซัดกาดยิงลงไปเลย เฮ้ไปไปไม่ต้องมาไม่ต้องไต่ไม่ต้องไต่ไม่ต้องต่อตัว
I've got this!
อีกสักเม็ดหนึ่งไหม ปุ๊กเลย
Rest in peace.
อีกสักเม็ดหนึ่งปุ๊กเลย กระจอย บอกเลยกระจอย
So many dead.
ไป ยิง ยิง โอเค กด ตึ๊ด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  โอเคเข้าไป
We move as a team.
เอ๊ะ กระเป๋าพยาบาลเซรุ่ม โอเค อ้อม
Sensor panel, in here!
ไป ตรงนี้
Sensor powered down, but it triggered another lockout.
ว้าว เฮ้ยมันติดเครื่องหมายถูกแล้วว่ะ เดี๋ยว โอเค ยิง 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 โอเค ยิง ยิง ยิง
I'm reloading!
มันมาแล้วไอ้ตัวนี้ซัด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 เอ๊ะ ข้างในเหมือนมีปืนกล เก็บ
This will definitely.
โอเค
We can't hold them much longer.
เปิดก่อน
Turn off the panel!
โอเพน โอเค ไป เราต้องไปกันแล้ว ว้าวซัด เออ ไป
Lord,
ไป
protect us.
เออ มันเลย เออ ไป เออ2 เมตร ซัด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 ถ้าไม่ดีระเบิดอย่างเดียวอะค่ะทุกคนเนี่ยไอตัวส่งเสียง ไม่ต้องเรียก บอกเลยไม่ต้องเรียก เงียบปาก เลย
Sensor powered down, but it triggered another lockout.
ยิง เฮ้ย ซัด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  เออกดไปหมดแม็กเลย ยิง ซัด เออปาระเบิดไป เออ โอเค อุ้ยมันมา แบบประชิดยิง
You hear that? He said, a key.
โอเค ไปอีกลูก ยิงยิง ไป เดี๋ยว หาของใช้ก่อน แป๊บหนึ่ง ระเบิด เก็บ เครื่องกระสุนเก็บ โอเค ไป มันติดเครื่องหมายถูกแล้วอะ เราน่าจะไปต่อได้แล้วนะคะทุกคนแต่ไม่ใช่จะใช้ห้องนี้ปะ ไป อันนี้ปืนกล ไปทางนี้ ว้าย ไอ้บ้าเอ้ย
Look out!
นี่อีกแล้วเหรอ ไอ้บ้าเอ้ย ยิงยิง มีความแค้นส่วนตัวอะไรตูปะเนี่ย ฮะ โอเค
That's it. Head for the door.
ไปกัน โอเคเพื่อนเรามาแล้ว ซัด
Watch your fire!
โอเค
Мудак!
ซัดไป เออ ไปกัน เดี๋ยวนะ ห้องนี้ไม่มีของ มีปืน ซัด
The alarm is off! What are we waiting for?
ปา ระเบิด
It's a screamer!
นี่ตัวส่งเสียง ไป เดี๋ยวนะ ต้องไปทางนี้ เฮ้ เข้ามาทางนี้ เฮ้ เหมือนจะโอเคแล้วนะคะทุกคน เนี่ย เราออกมาด้านนอกจากตัวอาคารแล้วนะ โอเค ไป
Take out this creep!
เราเดินไปตามจุดหมายเดาๆโอ้ยเสียงซอมบี้
The creep!
ยิง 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 โอเค ยิง
End of the fence, then left.
ซัด ซัด
This is it!
ไป โอเค เราต้องอ้อมไปทางนี้เหรอวะ ว้าว เนี่ยมันเหมือนต้องไปทางนี้ ลูกศรมันชี้ว่าทางนี้ทุกคน
There's a helicopter! Mother of mercy.
ไปกัน โอ้ยเพื่อนเราใครจะไปช่วยอ่ะ คนใกล้ๆไปช่วยก่อนละกัน น่าจะขึ้นยากอ่ะ ลงมาแล้วขึ้นยากอ่ะทุกคน
Help! Help me!
ด้านขวามือ เอ๊ะ
The ice is cracking.
โอเค
Move fast.
เราไปช่วยคนที่ ตกเฮลิคอปเตอร์ก่อน
Come with us. Hurry.
โอเค
Please. You have to help him.
It's too late for him, child.
โอเค มาช่วย แล้ว
These crates.
ไม่ต้อง กลัว
What's in them? Food.
น่าจะเป็นเฮลิคอปเตอร์ตกนะคะทุกคน
A lot of it.
You all know we can't live without it.
แต่ว่าเราเหมือนจะ ต้องรอดูสถานการณ์อยู่อะ
What's your name? Svetlana. Stay inside the helicopter. Guys, check these cases for weapons and equipment.
Why the hell were you flying into Moscow? Nobody make a sound.
โห
A rescue.
แกซอมบี้เต็มเลย อะ
We lost a team near Red Square.
Forget it. They're dead for sure.
No!
เราเดินสำรวจก่อนดี
They sent a distress call an hour ago.
กว่า เอ้า เฮ้ยมันมีเวลานาทีครึ่งอะเราต้องวางค่ายกลเหลืออะไรหรือเปล่าเดี๋ยวซอมบี้มาเป็นเวฟนะ โหชัดเลยแบบเนี้ยต้องวาง
Defenses. Excellent.
ค่ายกลแน่ๆซอมบี้ต้องมาเป็นเวฟๆอีกแน่เลย
Very nice.
เมื่อกี้ตรงประมาณหูเลื่อยไฟฟ้า คุณฟังชอบเลื่อยไฟฟ้ามาก ไอ้เมื่อกี้ตอนที่เราลงมาทุกคนนั่นไงซอมบี้มาซัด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 เฮ้ยมันมาแล้วไอ้เมื่อ กี้ตอนที่เราลงมาตรงเต็นท์น่ะทุกคนมันจะมีเขาเรียกว่าไอ้กล่องเหลืองๆอ่ะที่วางค่ายกลอยู่
I found a defense kit.
เหมือนกันน่ะ
Barbed wire is up.
นี่ระวังรั้วลวดหนามไปแล้วหนึ่ง นะ ตรงนี้เป็นที่เก็บของใช้ระเบิด ระเบิดเราเหลือลูกเดียวเก็บอีกสักลูกหนึ่ง เครื่องกระสุน ไป ตรงเต็นท์ ที่ฟางลงมาเมื่อกี้แล้วฟางเห็นว่ามันมีสองกล่องนะคะทุกคนตรงเต็นท์เนี่ย
Okay.
ปืนลูกซองพก นี่
Got some defenses!
เราต้องมีวางกับดักค่ายกลอีกประมาณ2ป้อมแน่ๆเลย มันมีตรงนี้เอาไว้ยิงเขาเรียกว่า missile
This will cut them down.
ที่ยิง missile หนึ่งแล้ว โอเค ว้าว
Up on the bridge! Oh, Jesus!
เฮ้ถ้ามันมา
There's hundreds of them!
เยอะๆก็อัด missile ไปเลยอุ้ยมันมาแล้
Time for a big gun.
ว จะเข้าประตูไหนวะเนี่ย โว้
Reloading.
เฮ้ ใส่ missile ไป ใส่ missile ไป ใส่ missile ไป ใส่อีกโอเค
The helicopter!
โว้
They're trying to break in!
ยุ่งแล้ว มันกำลังมุ่งหน้าไปที่เฮลิคอปเตอร์ของเราอะ ซัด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  ไปไปไป โอเคใส่กระสุนไป โอเคไประเบิด ไป เราต้องหนีแล้ว ยิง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  ยาย เหมือนเราติดเชื้อมันบอกให้เรากด X อะ อย่านะ บอกให้ไปไง ถ้าเราไม่กด X เมื่อกี้เราจะกลายร่างเป็นซอมบี้เลยนะคะทุกคน ว้าว เก็บก่อน
Bumashkov, we're by the Kremlin.
โอเค
Swarms everywhere.
กระเป๋าพยาบาลหมดแล้วด้วยอะ โอเค ไป นี่ไงกระเป๋าพยาบาล
Okay.
ว้าว
Look what I found.
มันมาอีกเวฟแล้ว
Reloading here!
ยิงยิงยิงไปซัด
Watch your shot!
ซัดไม่ไหวใช้เลื่อยไฟฟ้าสับ บอกเลย ต้องสับกวาดอ่ะ
Reloading!
มันมาทางลงทางเรือด้วยอ่ะว้าว
Armor is dead!
ไป ไปกันจ้า เอ๊ะ
Zeke inbound!
เซรุ่ม
Over the shipping containers!
โอเค
Have a look at this.
วอ
Does anyone have a medkit?
เอาอะไรดีวะเนี่ย ลังเลมากอ่ะเอ้ยระวังด้านหลัง ว้าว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 จะเยอะไปไหนเลื่อนไปสามเลยสับกวาดสับกวาดบอกเลยสับกวาดอ่ะ เออไปไป เอือ เอือ มา มาเลย
They're everywhere!
เออ ไป เออ ไงล่ะ เออ
Helicopter! They're trying to break in!
ไป เอ้ยเฮลิคอปเตอร์ไม่น่าจะปลอดภัยอะ
By the museum, we see you.
เราเหลือเวลาอีกประมาณ 50 วิอะมันนับถอยหลังแล้วอะ
Keep them off the helicopter!
ไอไปไปเอือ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  เออ